KruMam Kids'
สวัสดีค่ะ ครูแหม่มโชติรักษ์ค่ะ นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันในหัวข้อเรื่องลูกพูดช้าเหมือนเดิมนะคะ เคยเห็นเด็กตัวเล็กๆที่ เรียกเอ่อเรียกอะไรหรือว่าสื่อสารอะไรแล้วเป็นคำเดี่ยวๆ แต่ว่าเป็นคำซ้ำๆไหมคะ เนาะเพราะว่าเขายังเบรกคำไม่ได้ ยังยังเชื่อมรูปประโยคไม่ได้ แต่ว่าจะเป็นคำเดี่ยวๆ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเช่นปะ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  มัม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 นะคะ อยากพูดเป็นประโยคแต่ว่าต่อประโยคไม่ได้ก็จะเป็นคำซ้ำๆ เพราะฉะนั้นถ้า คำเดี่ยวที่เรามีให้ลูกแล้ว แต่ลูกยังไม่ได้ เราอาจจะเสริมคำซ้ำๆลงไปให้ในคำเดี่ยวนะคะ เช่นมัม มัมไหมลูกมัมมัมไปกินข้าวกัน มัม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 กันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพิ่มความน่าสนใจมากขึ้น ให้มีความสนุกมากขึ้น ให้มีสีหน้าแววตาที่ชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมกระตุ้น กระตุ้นตรงไหนคะ กระตุ้นการได้ยิน กระตุ้นสัมผัสนะคะ สร้างโปรโมชั่นให้ลูกบ่อยๆนะคะ สร้างเทศกาลให้ลูกบ่อยๆ สร้างโปรโมชั่น สร้างเทศกาลนี่คืออะไรรู้ไหมคะ การเห็นเยอะ การมีจุดน่าสนใจเยอะ เหมือนอ่ะ เหมือนเอ่อเทศกาลฮาโลวีน ฮาโลวีนเนี่ยเราก็จะเห็นเขาจัดเอ่อจัดเห็นการแสงสีเสียง อ่า มี การแสดง มีการแต่งหน้า มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า การสร้างโปรโมชั่น การสร้างเทศกาลให้ลูกบ่อยๆ ก็เหมือนแบบว่า มีสิ่งน่าสนใจมากขึ้น มีแสงสีเสียงมาหลอกล่อมากขึ้นนะคะ แต่เราทำเองนะ ไม่ใช่แสงสีเสียงที่มาจากการเปิดทีวีโทรศัพท์มือถืออะไรหรือแท็บเล็ตต่างๆนะคะ เอ่อ มันคนละเรื่องกันเนาะ เพราะว่าเรากำลังพยายามปรับ ปรับระบบประสาทในการรับรู้ในการเรียนรู้และเชื่อมโยงกันให้ได้ดีที่สุด